สภาพของความคิดเสรีนิยมที่นั่นเนี่ย มันจึงค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าวิธีคิดแบบอเมริกันนะฮะ
อเมริกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่างกัน ผมอยากจะเปรียบเทียบให้ฟังก็ได้นะฮะถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยในเมืองไทยขณะนี้ถ้าคุณมาบอกนะว่ารัฐบาลมาจากการเลือกตั้งนะฮะจะโดนล้มล้มล้มได้เนี่ยเราต้องถามกลับไปว่านายอภิสิทธิ์นะฮะ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณลืมหลักการสำคัญในหลักหนึ่ง
อะไรครับคุณพี่
หลักการสำคัญคือรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
อ่ะ
แล้วก็เป็นรัฐบาลที่สนับสนุนคนยากคนจน
ครับ
เป็นเสรีนิยมโทษครับนะฮะ
อืมเป็นเสรีนิยม
แต่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นรัฐบาลที่ไม่ใช่ผู้เสรีนิยมเป็นรัฐบาลอำมาตย์นะสมุนอำมาตย์นะ
เป็นรัฐบาลไม่ใช่สมุนพี่
เออ
สุนัขรับใช้ของอำมาตย์
ภาษาจีนเขาเรียกว่าโจโกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า running dog
Running dog คืออภิสิทธิ์เนี่ย คุณอย่าคุณอย่าทะนงตัวเองเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเขาแค่จับคุณเพราะว่าคุณโง่
ใช่
คุณคุณกระกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะมาเป็นนายกโดยที่ไม่คำนึงถึงวิธีการได้มาโดยที่ไม่คำนึงถึงวิธีการว่าเขาจะทำยังไงแค่ขอให้ตัวข้าพเจ้าเนี่ยนั่งอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีส่วนอำนาจการตัดสินใจเนี่ยใครจะสั่งไม่สนใจ
อืมอืม ครับ อืมอืมคือมันมันกระดีกระดาต้องการจะเป็นนายกนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดอีกคำหนึ่งกันไอ้ประเทศไทยเราเนี่ยนะ
เออ
ไอ้นักการเมืองประเภทนายอภิสิทธิ์เนี่ยนะที่ว่าต้องการในชีวิตขอได้เป็นนายกหรือได้เป็นรัฐมนตรีสักครั้งเนี่ยนะมันต้องจบได้แล้ว
มันต้องจบได้แล้ว
คือว่าการเป็นรัฐมนตรีเนี่ยแต่หรือเป็นนายกเนี่ยแล้วให้ประชาชนจำนวนมากสั่งฆ่าประชาชนและประชาชนจำนวนมากเนี่ยขับไล่สายส่งด่าพ่อล่อแม่อาฆาตแค้นคุณคุณรู้หรือเปล่าคนอาฆาตแค้นต้องการฆ่าคุณมีเยอะแยะเพราะคุณไปสั่งฆ่าประชาชน
อืม
ไอ้คิดแบบนี้คือคิดอย่างนี้ว่าอ้าวตัวเองจะได้เป็นนายก
โดยที่ไม่
โดยที่ไม่คิดเลยนะว่าประชาชนหรือว่าหรือหรือหรือสังคมจะเป็นยังไง
แล้วคืออภิสิทธิ์เนี่ยนะพี่มันน่าสังเวชกว่าคนอื่น
เออ เออสมเพชนะ
คือไม่มีอำนาจสังเวชและสมเพชคือไม่มีอำนาจในขณะที่เป็นนาย่กรัฐมนตรีอยู่เนี่ย
เออ ใช เออ
ผมไม่เชื่อหรอกว่าอภิสิทธิ์จะมีปัญญาสั่งทหารเรามาฆ่าประชาชน
อืม ไม่มีหรอกครับ
มันมีไอ้ตัวอยู่ที่อยู่ข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่ไอ้พุ่นเชิดมันอยู่อะนะประเภท backup มันนั่นแหละ
อ่าคืออภิ อภิสิทธิ์ก่อนที่จะเห่าหอนอะไรออกมาเนี่ยนะ
อืม ครับ
หัดหัดใช้ความคิดซะบ้าง
อืม
ความคิดที่มันมีอยู่นิดเดียวเนี่ยก็ใช้คือคือและอีกอย่างหนึ่งนะพี่คือที่อียิปต์เนี่ยคือคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่เนี่ย
เออ ครับ อืมอืมอืม
คือคนว่าคือคนซึ่งไม่เข้าใจการเมือง
อืม
คือวันนี้ผมเคยคุยกับเพื่อนผมเนี่ยนะครับเพื่อนผมก็เป็นเป็นชาวฝรั่งเศส
ครับอืม ครับ
แล้วเขาก็อธิบายว่าคือประเทศกลุ่มพวกนี้ในอาหรับเนี่ย
ครับ อืมอืม
มันเป็นประเทศซึ่งส่วนมากถูกปกครองโดยระบอบเผด็จการทรราช
ใช่ใช่ใช่
เพราะจากไอ้ระบอบเผด็จการทรราชพี่ว่าอำนาจมันมีอยู่กี่คน
เออ ใช่
หมายถึงว่า
ก็หนึ่งคน
อำนาจมันรวมอยู่ที่คนคนเดียวเพราะฉะนั้นไอ้คนซึ่งมันอยู่คนสมมุติว่าจะโค่น
<laughs> ใช่ใช่ เออ ครับ อืม
โค่น
อืม
คนนี้ไปแล้ว
ครับ
คนอื่นมันไม่มี power
อืม อืมใช่ใช่
มันไม่มีอำนาจและมันไม่มีบารมีพอที่จะมาเรียกว่ามามา
อืมอืม
take over ไปได้อะบริหารประเทศไปได้
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมครับคือระบบมันละส่ำละสายเหมือนกับช่วงปี
อืม อืมอืม
อ่าสองพันห้าร้อยสิบหกใช่ไหมครับพี่
ใช่ช่วงแรกๆนั่นแหละโอ้โหพอคือเหมือนกับว่าเอ่อทุกอย่างมันโดนกดมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคุณมดแดง
โดยคนกลุ่มหนึ่ง
โดยคนกลุ่มหนึ่งนะเสร็จแล้วพอมันเกิดการที่ว่าประชาชนเนี่ยเอาชนะขับไล่คนกลุ่มนั้นไปได้เนี่ยไอการระเบิดหรือการแตกของความรู้สึกเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากเลยคุณ
แล้วก็มันไม่มีใครซึ่งมีอำนาจ
ใช่ ไม่มีเออสุญญากาศในระดับหนึ่งอ่ะเออ
มันเป็นสุญญากาศทางการเมืองนะครับคนซึ่งมีอำนาจอยู่ขณะนั้นก็คือไม่สามารถที่จะระดกจะทำให้
เออเออ ครับครับ เขาจะรวมกันไม่ได้
ไม่ได้
เออ
คือต้องเข้าใจนะครับว่า
ครับ
อียิปต์
อืม
ตูนิเซียลิเบียเนี่ยมันล้าหลังประเทศไทยอยู่สามสิบสี่สิบ
ครับ ล้าหลังครับ
ปี
ใช่ใช่
ประเทศไทยเนี่ยมันก้าวพ้นตรงนั้นมาแล้วช่วงอย่างน้อยที่สุดคือช่วงสิบปีที่ผ่านมา
ครับ ใช่ใช่
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพัน ถึง สิบสอง ปีเนี่ย สองพันห้าร้อยสิบหก
ห้า
เนี่ย
ครับ
มันมีผู้นำซึ่งมีอำนาจ
อ่า ใช่
อิทธิพลและบารมีทั้งในประเทศและระดับโลกนะครับ
ฮะ คือเป็นที่ยอมรับทางประชาชน นะฮะทุกที่เป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศแล้วก็สังคมโลก
ใช่
เนี่ยที่เรากำลังพูดขณะนี้เรากำลังพูดว่าในอียิปต์เนี่ยการขับไล่ขับไล่นายมอร์ซี่เนี่ยคือการขับไล่ความคิดที่ค่อนข้างที่จะล้าหลัง แล้วก็เป็นความคิดที่ต้องการจะเปลี่ยนประเทศให้เป็นในลักษณะที่มันเป็นอนุรักษ์นิยมมากๆแต่ในประเทศไทยเนี่ยไอการที่นายอภิสิทธิ์มาพูดเนี่ยพวกคุณเนี่ยนะเป็นพวกที่เรียกว่า
ครับ ละ
ล้าหลัง
ลาลาหลัง
อนุรักษ์นิยมนะฮะ
อ่ะ
หวังมาเป็นนายกโดยไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านการใช้ความนิยมของประชาชนส่วนใหญ่นะฮะหาวิธีการไอ้นี่คือความคิดแบบ
การเลือก
เขาเรียกอะไรนะเผด็จการทรราช
อ่ะก็เลยไม่พี่คือพวกนี้ไม่คือเลยโจมตีนโยบายประชานิยมก็ก็ประชาเนี่ยมันนิยม
ใช่ ใช่ใช่ เอาก็ประชานิยมร่วมผิดอะไรอ่ะ
อ่าก็แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะทำให้ประชานิยมได้
ครับ มันทำไม่เป็นอ่ะ
มันไม่ใช่ทำให้เป็น
มันไม่ยอมทำมันไม่คิดทำใช่
มันไม่คิดจะทำ ไม่ยอมทำนี่อีกเรื่องหนึ่งนะพี่มันไม่เคยมีอยู่ในหัวสมอง
ใช่ใช่ ไม่มีอยู่ในสมอง
ว่าจะทำให้ประชาชนประเทศชาติและประชาชนเจริญคือเรื่องในอียิปต์เนี่ยคือคนหนึ่งเขาล้าหลังกว่าตอนที่บ้านประเทศเขาเกิดสุญญากาศ
เออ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  ครับ อืม ครับ ใช
ประชาชนมีความต้องการที่
่ อืม ครับ
สูงมาก
อืม
จนไม่มีใครที่พอจะมีบารมีอำนาจ
ครับอืม
มา มาเรียกว่าประคับประคองประเทศให้ไปอยู่ในอยู่กับร่องกับมันต้องใช้ระยะเวลาครับ
อืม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  คือระบบเนี่ยนะของเขาเนี่ยมันมันไม่มีมาก่อนนะพอมันเริ่มมีมันก็ทุกคนมันก็ไปสุดโต่งไปมากๆนะครับ
ไม่มีมาก่อน คือคนนี้ก็จะเอาแบบนั้นคนนั้นก็จะเอาแบบนี้
อืมอืมอืม อืม
นะครับก็เหมือนกับฝรั่งเศสที่
ใช่
ไม่ใช่ว่าพอพอพอโค่นล้มพระเจ้าหลุยที่สิบหกใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ ไม่ใช่เออสิบสี่
สิบสี่พระเจ้าหลุยที่พระเจ้า
เอ้ย หลุยสิบหกหลุยสิบหกขออภัยหลุยสิบสี่เป็นเป็นเป็นกษัตริย์ที่ดีเออ
พระเจ้าหลุยที่สิบหก พระเจ้าหลุยอันนั้นก็คือ The Man in the Iron Mask ใช่ไหมพี่
ใช่
ก็คือพระเจ้าหลุยที่สิบหก
ดูเราดูหนังมากไปคิดในหลุยสิบสี่ตลอดอืมอืม
อ่ะ พระเจ้าหลุยที่สิบหกแล้วไม่ใช่ว่าอ่า
ครับ
มันจะกลายเป็นเป็นระบอบประชาธิปไตยกลายเป็นสถาปนา emperor ขึ้นมาอีก
ไม่ เออ ใช่ใช่ใช่คือจะเล่าให้ฟังก็ได้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้ช่วงนี้มันมีสาระที่หนึ่งนะก็คือโค่นล้มพระเจ้าหลุยที่สิบหกไปแล้วก็กลับมาเป็นการวุ่นวายในสังคมการเมือง
ใช่ครับ หลุยที่สิบหก แล้วก็มีหลุยที่สิบแปดอีก
ใช่
รู้สึกว่ามี
มามันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
มีกษัตริย์ emperor แล้วก็มาเป็นกษัตริย์
ใช่มา ก็คล้ายๆกันเราไปดูแล้วก็น่าคิดเนี่ยหลุยที่สิบหกไปใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าไงรู้ไหมเอ่อประเทศเนี่ยนะฮะก็คือมีสภาพที่มันเรียกว่าคนเนี่ยโดนกดมานานนะ
ครับ ครับ
มันก็ระเบิดขึ้นแล้วก็ทุกคนเนี่ยต้องพยายามทำโน่นทำนี่กันหมดกลายมาเป็นการผลักดันให้พวกนิยมเผด็จการอย่างเช่นพวกนิยมนโปเลียนผลักดันนโปเลียนเป็นจักรพรรดิแต่นโปเลียนเนี่ยลึกๆไปแล้วเนี่ยจะบอกให้นะเขาเขาเนี่ยเป็นคนวางรากฐานของกฎหมายหลายอันนะ
ครับ
ที่เราใช้อยู่ที่เรียกว่านโปเลียนโค้ดนี่ยังใช้นะแล้วเป็นกฎหมายที่เป็นประชาธิปไตยมากๆเพราะจริงๆเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการเป็นจักรพรรดิ
ครับ
เขาเป็นนายทหารเป็นใหญ่บ้านนอกมาจากคอร์ซิกาเท่านั้นเองผมไม่ได้นิยมนโปเลียนแต่ผมอยากจะบอกว่านี่คือวิธีคิดหรือพื้นฐานที่ต่างกัน
อืม
ไอ้บางคนที่มันประเภทเฮงซวยมันก็อยู่อย่างเงี้ยกลายมาเป็นจักรวรรดิพระเจ้าหลุยส์ที่สิบแปดแล้วก็กลับเป็นสหรัฐใหม่อีกครั้งหนึ่งทุกวันนี้มันยืนยันละ
ครับ จนถึงเป็น
ใช่
จนถึงเป็นระบบสาธารณรัฐที่สี่ก็กลายเป็นประเทศที่
อืม นี่เป็นประเทศปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้
ครับ
ก็คือในอียิปต์เนี่ยนะครับ
ครับ
อภิสิทธิ์ก่อนที่คุณจะมาเห่าหอนเนี่ย
ครับ
แสดงแสดงว่าพี่คือที่มันไปเรียนเนี่ยนะมันไปบอกมันมันไปอะไรนะคุณพี่มันไปบอกว่ามันไปเรียน
พี่
พี พี อี เนี่ย
เออ
มันไม่รู้เรื่องการเมืองการปกครองอะไรเลยคือออกมาเห่าหอน
คุณก็ คุณก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ศึกษา
อ๋อ
มันไม่รู้เลยว่าเออมันไอ พี พี อี เนี่ยมันไม่ได้สอนมันหรือว่าจริงๆแล้วพัฒนาการของประชาธิปไตยเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยมันมีพัฒนาการมาแล้ว
มาแล้ว
นะฮะในอียิปต์เนี่ยนะมันเพิ่งจะเริ่ม
มันเพิ่งจะเริ่ม
เหมือนกันนะคุณกดนานๆเข้านะมันก็ระเบิดขึ้นมามันก็มีอย่างนี้แหละตัวตรงเออ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละคือ อันนี้คือมันจะต้องเป็นอย่างนี้กระบวน่การพัฒนาประชาธิปไตยมันจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอภิสิทธิ์เนี่ย
ใช อืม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  อืม ครับ
ก่อนที่จะเห่าหอนเนี่ยกรุณาศึกษาสักนิดหนึ่งแล้วปัจจัยเดี๋ยวเดี๋ยวในช่วงเบรกที่สองเนี่ยนะครับ
เออ คุณต้องเข้าใจว่าเขาอยากเป็นนายกมือไม้สั่น
ตายตายนี่เป็นนายกสมาคมฆาตกรต่อเนื่องไปก่อนเลยนะคะ
โอ้ยทำไปเถอะนายกโอ้นายกพูดอะไรพูดอะไรก็พูดไปเรื่อย
โหตอนนี้พี่คือคือ
เอ
น้องแดงก็สมเพชมันจริงๆเลยนะเป็นคือพรรคประชาธิปัตย์จะทำอะไรที่มันตลกไปกว่านี้หน่อยได้ไหมมีรัฐมีคณะรัฐมนตรีเงา
อ ครับอื ม ครับฮะ ครับ เออ
แล้วก็มีการปรับคณะรัฐมนตรีเงาด้วยกับท่านผู้ชมเขา
มันจะบ้ากันไปแล
โอ้ยคือคือพี่คือปรับแล้วทำไมจะต้องไปเรียนแบบยิ่งลักษณ์ด้วย
้ว
นี่ตัวเองจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเงาเนี่ยนะ
ผมตลกมากอ่ะ อืม
ไม่เคยดูกำพืชเลยเหรอว่าตัวเองน่ะหนีทหาร
หนีทหาร
นี่อภิสิทธิ์ฉันเป็นกระเทยเลยนะฉันยังไปสมัครไปรับราชการทหารเลย
ฝึกทหารนะ ผมจบรอดอปีสามนะครับมียศสิบโทนะคร
อามีโอโตวันก่อนพูดถึงรอดอ
ั ผมสิบโทนะ
น้องมดแดงมีแฟนคลับวันนั้นไปดูอนุสาวรีย์วันอาทิตย์นะครับไปไปอนุสาวรีย์ชัยครับก็เด็กรอดอก็บอกโอ๊ยกำลังดูกำลังว่าโอ๊ยคนนี้ผู้เด็กคนนี้หล่อจังเลยอาจารย์มาขอถ่ายรูปได้เป็นแฟนคลับค่ะ
ครับอืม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  มีมากับเรา
อ๋ออ๋อ
โอ้ยตายแล้วอิจฉา
ฮะ ไม่คืออภิสิทธิ์เนี่ยพี่คือดูแล้วมันสมเพชปนสังเวช
สังเวชมากกว่ามันมัน เป็นคนที่ไม่มีทั้งความคิดสมองอะไรเลยนะ
คือคือพี่จะไปพูดถึงเรื่องประเทศอียิปต์เขาเนี่ยแต่ว่าไม่เคยศึกษาหน่อยว่าเขากระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆแล้วเปลี่ยนจากเผด็จการปุ๊บกลายเป็นประชาธิปไตยมันไม่ใช่
ศึกษาหน่อย มัน ใช่ ใช่มันจะต้องมีช่วงระยะเวลาของการต่อสู้การปรับเปลี่ยนนะประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะแต่นายสิไม่ไม่เคยศึกษา
อ่ะ ฮะ มัน
มันพยายามที่จะดึงให้ประเทศไทยถอยหลังเข้าคลองไปเรื่อยๆเป็นอนุรักษ์นิยมให้มากสุดแหมก็มันสนุกไหม
อ๋อ อ่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาพบกันกันในเบรกที่สองครับ
เจ้าค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันครับ
ค้นพบความมหัศจรรย์เติมเต็มความสวยและสุขภาพดีกับสุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุปรียา คืนความสาวชะลอความแก่ ด้วยสารสกัดสมุนไพรนานาชนิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุปรียา ผลิตภัณฑ์ที่นานาชาติยอมรับกับผลลัพธ์ที่แตกต่าง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สอง แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง สอง
หลับลึก หลับสบาย ปลอดภัยจากภาวะการหยุดหายใจ ใช้ซีนอ ทางเลือกใหม่ที่ช่วยในการดูแลคุณ
ผมมั่นใจในซีนอ เพราะเป็นยาในตำรับ พระโอสถ พระนารายณ์ ส่งเสริมอาชีพส่งเสริมคนไทยใช้ซีนอครับ
ขอบคุณซีนอที่ทำให้ครอบครัวฉันกลับมามีความสุขอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ
ขอบใจลูกๆที่เอาซีนอมาให้
สดชื่นทุกเช้าพร้อมทำงานด้วยซีนอร์
ผมเลิกทรมานจากการหายใจไม่ออกในขณะนอนหลับแล้ว เพียงแค่เริ่มทานวันแรกของซีนอเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมมีความสุขมาก ต้องขอขอบคุณซีนอเป็นอย่างมากเลยครับ
ถ้าหากว่า คุณอยากมีชีวิตยืนยาว ก็หันมาใช้ซีนอตั้งแต่วันนี้ ให้ซีนอช่วยดูแลคุณนะครับ นอกจากจะทำให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวแล้ว ไม่ไหลตาย ไม่กรนและ หยุดหายใจไปทันทีทันควัน ก็จะทำให้คนข้างเคียงของคุณมีความสุขอีกด้วยครับนะครับ สุขภาพเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ หันมาห่วงใยสุขภาพกัน
โลกปัจจุบันนี้ใครๆก็มีมือถือ ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็ล้วนเห็นคนใช้มือถือกันอย่างขวักไขว่เพราะฉะนั้นแล้วท่านจะปล่อยให้โอกาสทำรายได้ดีๆ หายไปได้อย่างไร พี เอ็น พี Channel ขอเสนอตู้เติมเงินออนไลน์ เติมง่ายเข้าไว ได้ทั้งเหรียญและแบงค์ง่ายๆนะคะ กับการสร้างรายได้เสริมให้แก่ครอบครัวท่าน หากท่านสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก สาม แปด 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 เจ็ด
ถ้าท่านต้องการสุขภาพดีอย่างผม ต้องเปาอันครับ
เห็ดหลินจือสกัดตาเป่าอันนะครับช่วยดูแลสุขภาพโดยคุณสมบัติของเห็ดหลินจือชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์นะครับช่วยปรับปรุงระบบไหลเวียนโลหิตและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายดูแลสุขภาพของเราด้วยเห็ดหลินจือ
ยาสกัดจากเห็ดหลินจือเป๋าอันทำให้เรามีสุขภาพดี ช่วยชะลอความแก่ กระปรี้กระเปร่า และบำรุงความจำด้วยค่ะ
ยาเห็ดหลินจือตาเป่าอันค่ะ เป็นยาอายุวัฒนะช่วยในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ยังต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ หันมากินนะคะ ยาเห็ดหลินจือตาเป่าอันกันค่ะ
อันนั่นเองค่ะ สกัดจากเห็ดหลินจือโรคร้ายๆห่างหายจากตัวคุณนะใครที่บอกว่าทานแล้วเห็นผลเนี่ยมีหลายคนนะโทรมาในรายการบอกว่าวิทานแล้วรู้สึกดีมากเลยค่ะแอปเปิลทานแล้วชีวิตพี่เปลี่ยนไป สุขภาพพี่ดีขึ้น จากที่แบบว่า เหนื่อยง่ายหอบง่ายรวมไปถึงความจำด้วยเนี่ยมันดีขึ้นปรับดีขึ้นบางคนเป็นมะเร็งด้วยนะคุณผู้ชม บางคนเนี่ยเป็นขั้นที่หนึ่งอยู่ ก็ยังโอเคยังช่วยทุเลาได้ พอเขาทานปุ๊บบางท่านเขาหายเลยด้วยนะ
ในแต่ละวันคุณจะต้องเผชิญหน้ากับมลพิษ แบคทีเรีย และสิ่งสกปรกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ป้องกันด้วยสบู่สมุนไพรจาเป่า สบู่ที่ประสานคุณค่าจากสมุนไพรเพื่อปกป้องคุณจากแบคทีเรียและสิ่งสกปรก แถมยังช่วยดับกลิ่นกายให้คุณมั่นใจมากขึ้น สบู่สมุนไพรจาเป่า อาบสะอาดดูแลคุณ
ครับเบรกที่สองฮะของผ่าแหลก
ของผ่าแหลกครับอ่ะ
นะครับ ใช่มาต่อกันอีกนิดนึง
ก็เมื่อ เมื่อกี้คือพูพูดถึงเรื่องสถานการณ์ที่อิง
มาพูด ใช่ใช่
ก็คือเราอธิบายว่ามันเป็นกระบวนการคือประเทศที่มันถูกปกครองในระบอบเผด็จการเนี่ย
ใช่ อืม
พอมันล้มเผด็จการไปแล้วมันจะต้องเกิดภาวะสุญญากาศทางการเมืองมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม ผมจะเปรียบเทียบให้ฟัง สิบสี่ ตุลาเรียบร้อยใช่ไหมฮะมันก็มีการปัญหาเด้งก็มีการ
ใช่ครับ